สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคน วันนี้อาจารย์มาพูดคุยกับนักศึกษา2เรื่องค่ะ เรื่องที่1ผลการสอบมิดเทอม นักศึกษาส่วนใหญ่ได้คะแนนดี อาจารย์ขอชื่นชมค่ะ แสดงว่านักศึกษาได้ตั้งใจเรียน ปรับตัวได้เร็ว การเรียนออนไลน์ก็ไม่เป็นอุปสรรค นักศึกษาที่ได้คะแนนมิดเทอมน้อย บางคนไม่มาเรียนเป็นประจำ การเรียนปรับพื้นฐานสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เราเรียนวิชาต่างๆ ในหลักสูตรปริญญาตรี เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างดี อาจารย์แนะนำให้มาเรียน โดยไม่ขาดเลยนะคะ สำหรับนักศึกษาที่มาเรียนเป็นประจำ ถึงได้คะแนนน้อยก็ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่ามีการสอบปลายภาค และ ยังมีเอาคะแนนกิจกรรมต่างๆ ที่ทำระหว่างเรียนมารวม ทีนี้เมื่อเรามาดู ผลการสอบ ถ้ายังไม่เป็นที่น่าพอใจจะทำอะไรบ้าง การรู้ก็ดีกว่าการไม่รู้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือการได้ผลดี รองมาคือการได้ผลไม่ดี แต่แย่สุดคือการไม่ได้ทำ เช่น กลัวสอบไม่ได้เลยไม่สอบ กลัวสอบไม่ได้เลยไม่เรียน อันนี้แย่ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราเรียนได้ดีเราก็ตั้งใจเรียนต่อไป แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทุ่มเทเวลาเท่านี้ได้ผลเท่านี้ เราต้องการผลที่ดีกว่านี้ เราก็จะต้องทุ่มเทเวลามากกว่านี้ ถ้าเราปรับแล้วผลปลายภาคของเราจะดีขึ้นตามที่ต้องการ สมมุติว่า เราเห็นเพื่อนได้คะแนน 60 เราคิดว่าโอ้โหดีจังสอบผ่าน แต่ เรา 40 นั่นแปลว่าตก เราก็กลัวว่าต่ำเกินกลัวเรียนไม่ไหว เราไม่ต้องกังวลค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็จะต้องทุ่มเทเวลากับการเรียนให้มากกว่าเดิม ถ้าเราเคยใช้เวลาศึกษาด้วยตนเองประมาณ 1 ชั่วโมงต่อวัน และได้คะแนน 40 ให้เราใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อวัน เราจะได้คะแนน 80 เพราะว่าเราทุ่มเทมากกว่าเดิม ผลลัพธ์ก็จะดีกว่าเดิม ไม่ต้องเทียบกับคนอื่น ให้ดูพัฒนาการของตัวเอง ดูยังไงก็ดูจากการสอบเราจะรู้แล้วว่า สมมติเราได้ไวยากรณ์แต่ไม่รู้ศัพท์ ดังนั้นเราจะท่องศัพท์ วันละ 20 คำ 5 เดือนก็จะได้ 3,000 คำ พอที่จะใช้เรียนและทำงานต่างๆ สุดท้ายให้นักศึกษาดูแค่นี้ค่ะ เราจะก้าวหน้าให้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม ถ้ามากกว่าเดิมก็ให้ทำมากขึ้นค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกคนนะคะ เพื่อช่วยเหลือนักศึกษาวิทยาลัยจัดติวให้นักศึกษาทุกคนที่มีรายชื่อมาเรียนติว ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เรื่องที่2เรามาเรียน เพื่อเราจะได้มีความรู้ การซื่อสัตย์กับการเรียนรู้ของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ต้องไปทำสิ่งที่ทำให้เราได้คำตอบโดยไม่รู้วิธีหาคำตอบ อาจารย์คนหนึ่งได้บอกว่าการลอกการบ้านหรือการโกงข้อสอบไม่ใช่การหลอกคนอื่นแต่เป็นการหลอกตัวเอง เราจะเอา A ไปทำอะไรเพราะสุดท้ายเราต้องใช้ความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพสร้างฐานะให้กับตนเอง หลายคนยังต้องไปสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นข้อสอบกลาง และต้องไปสอบโทอิคเพื่อวัดความรู้ภาษาอังกฤษที่เป็นข้อสอบกลาง ก็วัดกันด้วยความรู้ ฉะนั้นให้เราทุ่มเทเพื่อจะได้มีความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อความสำเร็จในอนาคตค่ะ รักษาสุขภาพนะคะแล้วพบกันที่วิทยาลัยสวัสดีค่ะ